สวัสดีครับผม JN Chai ครับวันนี้ก็มาหาเห็ดนะครับได้ส่วนหนึ่งละ นี่ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเข้าไปหาต่อนะครับไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามในคลิปนี้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนนะคลิปนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในผาใหญ่เลยนะครับทุกคนข้างบนนะวิวสวยมากเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อแล้วนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน สนุกมาก ไปมันมาคนเดียวนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในป่ากันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าไปนี้น้ำก็ไหลจากธรรมชาตินะครับ ผมไม่รู้ว่าน้ำนี่มันเป็นสีนี้เพราะอะไรแต่ว่ามันสะอาดนะครับทุกคน มันอาจจะไหลมาจากป่าดิบชื้นนะครับทุกคนนะ ไอ้ที่ผมอยู่นี่ก็ไม่ใช่จะเป็นป่าดิบชื้นนะ ก็ระยะทางเนี่ยเรียบง่ายนะครับ สามารถเดินได้ ทุกคนเลยนะครับ มองซ้ายมองขวาด้วยนะครับทุกคนเผื่อจะเจอเห็ดนะครับ พี เอฟ ซี แต่ว่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับข้างทาง คนเขาน่าจะเก็บกันหมดแล้วทุกคน มันถ้ามีก็เยอะเลยนะครับ หอมเห็ดว่ะ ไม่ใช่อันนี้เห็ดเมานะครับทุกคนนะ อันนี้เป็นเห็ดเมา นะครับกินไม่ได้ อันนี้ก็เห็ดเมากินไม่ได้ นะครับทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เมื่อกี้มันเหมือนมีคนเรียกใครก็ไม่รู้ทุกคนดังมันจากไกลเลย แต่เราไม่ต้องสนใจนะครับเพราะเรามาคนเดียวนะ โอ้น้ำไหลมาสวยมากทุกคนดูดิ ดูทุกคน น้ำไหลมาสวยมากๆเลยนะ ถ้าล้างหน้ากินน้ำน่าจะสดชื่นนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรานั่งพักก่อนนะครับ พี เอฟ ซี เนาะ เหมือนผมจะเจอเห็ดฝั่ง เมื่อกี้เหมือนผมจะเจอเห็ดฝั่งนู้นนะครับทุกคน แต่ผมจะเข้าไปดูว่าใช่หรือเปล่านะถ้าใช่ผมจะขุดให้ทุกคนดูนะครับ มันตกยับเลย มันส่วนหนึ่งนะ ให้มันบานะทุกคน ไม่ได้ตุ่มแล้ว อันนี้คอม น่ากินมากสะอาดมากมาก ผมคูเห็ดนี่สะอาดมากเลยนะทุกคนดูดิ สะอาดมาก ว้าวสุดยอด ให้ดูดู เมื่อกี้เหมือนมีคนมานะ เฮ้ยใครวะ ไม่มองนะทุกคน มันเดินไปแล้วนะครับ เดินไปแล้วใครไม่รู้ ไปแล้วใครไม่รู้ เข้าป่านั้นต้องระวังมากๆเลยเวลาเจอเห็ดนะอาจ โดน เดี๋ยวจะทะเลาะกันนะครับนะทุกคนแต่ว่าขอให้ไม่เป็นแบบเป็นแบบนั้นนะครับ เนาะเพราะว่ามันเป็นยุคปัจจุบันแล้วนะครับไม่คงไม่มีใครมาแย่งกันเรื่องเห็ดแล้วนะครับทุกคนนะ นี่ไปแล้วทุกคน นะก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงไม่กี่นาทีนะครับแต่ว่าผมติดธุระนะครับก็เลยต้องเอ่อถ่ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับดีใจที่ได้เห็ด มานะครับทุกคน ได้เยอะมากๆเลย โอเคทุกคนผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันต่อไปนะครับทุกคน นะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ